นครศรีธรรมราชเป็นจังหวัดที่มีประชากรมากที่สุดในภาคใต้ มีต้นทุนทรัพยากรด้านการเกษตร อุตสาหกรรม และแหล่งท่องเที่ยวที่หลากหลาย ดังนั้นรัฐบาลจึงอนุมัติงบประมาณ พัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐานในหลายโครงการ เพื่อรองรับการเติบโตทางเศรษฐกิจ อย่างโครงการก่อสร้างสะพานต่างระดับข้ามแยกชะมายอำเภอทุ่งสง จุดตัดทางหลวงสาย สี่สิบเอ็ด กับสาย สี่ศูนย์สาม โดยงบประมาณก่อสร้างกว่า เก้าร้อยหกสิบแปด ล้านบาท และเปิดใช้งานแล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ช่วยลดอุบัติเหตุ การจราจรหนาแน่น เป็นจุดเชื่อมต่อการคมนาคมกับจังหวัดตรัง อนาคตหากมีโครงการพัฒนาพื้นที่ชายฝั่งทะเลภาคใต้ ก็จะเป็นหนึ่งในเส้นทางอาเซียนไฮเวย์ เชื่อมกับมาเลเซียและสิงคโปร์ รวมถึงพัฒนาระบบการขนส่งและโลจิสติกส์ เชื่อมต่อศูนย์กระจายสินค้าภาคใต้ทุ่งสง
เส้นทางที่จะไปไม่ว่าจะจากทุ่งสงนะครับไปจังหวัดตรัง หรือจากกรุงเทพมาสู่ที่เส้นสายใต้นะครับ ไปนครหรือไปสงขลานะครับ จะมีปัญหาตรงนี้เขาเรียกสี่แยกสี่แยกชะมายรถจะติดมากเลยครับ ตรงนี้รถจะติด แล้วตอนเช้าตรงนี้มีโรงเรียนอยู่เทคโนโลยีภาคใต้นะครับ ตอนเช้าเด็กจะมาติดตรงนี้บางครั้งก็มีการเฉี่ยวชนกัน แล้วก็เฉี่ยวชนเกิดอุบัติเหตุมีคนตายกันบ่อยด้วย
ขณะที่การเติบโตทางเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวโตสวนกระแส ทำให้นครศรีธรรมราชเป็นเมืองรองที่มีรายได้จากการท่องเที่ยวเป็นอันดับต้นๆของประเทศ ประกอบกับท่าอากาศยานนครศรีธรรมราชหลังเก่าคับแคบ รัฐบาลจึงอนุมัติงบประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบแปด ล้านบาท สร้างอาคารที่พักผู้โดยสารหลังใหม่ ลดความแออัด ส่งเสริมการลงทุนและการท่องเที่ยว พัฒนาสู่ท่าอากาศยานนานาชาติ รองรับผู้โดยสาร หนึ่งพันหกร้อย คนต่อชั่วโมงแบ่งพื้นที่ผู้โดยสารในและต่างประเทศ มี สี่ หลุมจอด สอง สะพานเทียบเครื่องบิน เพิ่มความยาวรันเวย์และเพิ่มพื้นที่จอดรถ ปัจจุบันคืบหน้ากว่าร้อยละเก้าสิบแปด คาดว่าจะแล้วเสร็จในเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้
ผมว่าประโยชน์ที่จะเกิดกับจังหวัดโดยตรงนี้ก็จะมีสามส่วน ส่วนแรกก็คือในส่วนของที่เป็นพี่น้องชาวนครศรีธรรมราชนะครับ ซึ่งไปทำธุรกิจที่กรุงเทพหรือลูกหลานไปเรียนหนังสือที่กรุงเทพ จะสะดวกเพิ่มขึ้นแน่นอนนะครับ ส่วนที่สองก็คือนักลงทุน นะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชก็เป็นจังหวัดที่น่าลงทุน เพราะฉะนั้นนักลงทุนต่างๆ ก็จะได้เดินทางได้โดยสะดวกมากขึ้น ส่วนสุดท้ายที่สำคัญที่สุดนะครับ แล้วก็คิดว่าเป็นส่วนที่สร้างรายได้ให้กับเรามากที่สุดก็คือนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศนะครับ ซึ่งตอนนี้มีหลายประเทศนะครับสนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไต้หวัน ไม่ว่าจะเป็นประเทศสหรัฐประชาชนจีนนะครับ ประเทศญี่ปุ่นครับ ตอนนี้สามประเทศครับที่สนใจที่จะมีเครื่องบินเช่าเหมาลำนำนักท่องเที่ยวมาลงที่นครศรีธรรมราชครับ
อีกหนึ่งโครงการสำคัญคือการแก้ปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้ง ซึ่งเกิดขึ้นเป็นประจำทุกปี โดยเฉพาะในเขตเมืองนครศรีธรรมราช รัฐบาลจึงสานต่อโครงการบรรเทาอุทกภัยเมืองนครศรีธรรมราชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ อนุมัติงบประมาณ เก้าพันห้าร้อยแปดสิบ ล้านบาท ขุดคลองผันน้ำอ้อมเมือง สร้างประตูระบายน้ำ กักน้ำไว้ใช้หน้าแล้ง และป้องกันน้ำทะเลหนุน ปัจจุบันคืบหน้ากว่าร้อยละยี่สิบ หากแล้วเสร็จจะลดพื้นที่น้ำท่วมร้อยละเก้าสิบ ยังประโยชน์แก่ประชาชนใน เจ็ด ตำบล สามหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบสาม ครัวเรือน พื้นที่การเกษตร หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย ไร่ จากการบริหารของรัฐบาลที่ผ่านมาแม้จะเกิดปัญหาต่างๆ ทั้งจากการระบาดของโควิด สิบเก้า และสถานการณ์โลก แต่ประเทศไทยยังเติบโตทางด้านเศรษฐกิจเป็นอันดับต้นๆของโลก เพราะรัฐบาลได้พัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ควบคู่ไปกับการพัฒนาเศรษฐกิจ ผ่านมาตรการต่างๆ เพราะเราจะจับมือกันก้าวไปด้วยกัน โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง NBT South รายงานจากจังหวัดนครศรีธรรมราช